เรียนเชิญคุณพิชจากอารมณ์ชัยกุลครับได้จุดธูปบูชาฤกษ์
ไหนไหน ไปดูฝั่งนี้นะ ตรงไหนครับโอ้โห ไม่ใส่เพลงลงก็ได้เนี่ย ตัดแบบเสียงออก อืม
อย่าเทน้ำทิ้งสิเขาเอาต้องจุ่มไว้ตรงนั้นมันจะได้ดูดไปได้
อือหื
เทน้ำทิ้งมันก็ดูดไม่ได้ไงเอาจุ่มไว้ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวมันดูดลงไปเอง
อ
ไม่มีน้ำมันก็ลงมันดูดยากไง พี่ต้าจับสิ
เดี๋ยวจับสิ
พี่ต้าจับปลาสิ
จับปลาปลาน่ารัก อืม ปลาน่ารัก ไป ไปกัน นี่ปลาคราฟกี่บาท20บาทนะ ไปแล้วนะครับที่วัดท่าไม้ครับ